เอาละฮะกลับมาพบกับ Thundercloud Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับ วิธีการสังเกต คนในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ว่าในเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย มีคนที่ ยังเล่นอยู่นะครับ หรือมีคนที่ยัง active อยู่เนี่ย ประมาณกี่คนนะครับ ซึ่งมันต้องใช้โอกาสนี้เท่านั้นนะครับ ในการสังเกตเนาะว่าในเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันมีประมาณกี่คนนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นการประมาณการนะครับ เป็นการประมาณการเนาะ คือมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆอะไรเงี้ย มันเป็นการประมาณการนะครับ ว่ามีคน ยังเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เราประมาณกี่คนนะครับ วิธีสังเกตเลยนะครับ ต้องรีบสังเกตช่วงนี้เท่านั้นนะ ก็คือนี่ครับ ช่วงนี้มันจะมีกิจกรรมทดสอบชิงสมบัตินะครับ มันจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเข้าไปเล่นแล้ว มันจะมีเงื่อนไขต่างๆใช่ไหมที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยเราก็เล่นไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของกิจกรรม แต่ มันมีวิธีการสังเกตครับว่าคนในเซิร์ฟเราเนี่ย active ประมาณกี่คนให้ดูตรงนี้เลยครับ ก็คือเข้ามาที่ทดสอบชิงสมบัติใช่ไหมครับ แล้วก็กดมาที่ตารางอันดับครับ กดมาที่ตารางอันดับ ทีนี้เราก็เลื่อนลงไปดูเรื่อยๆเลยครับเลื่อนลงไปดูเรื่อยๆเลยว่า จนมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย มีคนเล่นกิจกรรมนี้ไปแล้วประมาณกี่คน นะครับ มีคนเล่นกิจกรรมนี้ไปแล้วประมาณกี่คน มันก็จะเป็นตัวเลขประมาณการนะครับว่ายังมีคน active นะครับ ยังมีคนหรือมีคนเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยประมาณกี่คน อย่างในเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เข้ากิจกรรมวันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะก็หลายวันแล้วเนาะ ก็มีคนเล่นกิจกรรมนี้ไปแล้วนะครับ ประมาณ 208 คน นะครับ ประมาณ 208 คน นะครับ ก็สามารถมาสังเกตตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวเลขตรงนี้ก็อาจจะไม่แน่นอนเนาะ อาจจะมีคนที่เล่นเกมนี้อยู่ แต่ไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับ แต่ ถ้าถาม โดย common sense แล้วเนี่ย คนที่ยังเล่นอยู่เนี่ย เป็นไปได้เหรอที่จะพลาดไม่ทำกิจกรรม มาใหม่แบบนี้ มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ก็แปลว่า คนที่เล่นอยู่เนี่ย เอาอย่างน้อยมันก็ต้องทำบ้างแหละนะ อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ต้องทำบ้างแหละ 1 2 3 ด่านก็ว่าไปนะครับ ในทดสอบชิงสมบัติเนาะ ก็ ลองประมาณการดูนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ผมจนป่านนี้ก็มีประมาณ 208 คน ทุกคนก็ลองไปสังเกตเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองดูนะครับ ว่าในเซิร์ฟเวอร์ของคุณยังมีคนเล่นอีกประมาณกี่คน ก็เมื่อกี้ผมบอกว่าของผม 208 ใช่ปะแล้วอยู่ในหน่วยผมไปแล้ว <laughs> คืออยู่ในหน่วยผมอะคือคนที่ active อยู่ในหน่วยผมไปแล้วประมาณ 70 กว่าคนนะครับ แปลว่า เพราะว่าผมอะจะคอยคัดคนออกเสมอนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ on เกิน 2 วันผมก็คัดออกนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ย on ไปแล้ว 11 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง 43 นาที 11 ชั่วโมง 39 นาที 19 ชั่วโมงนะครับ ก็คือในหน่วยผมเนี่ยจะไม่มีคน on ออฟไลน์เกิน 2 วันนะครับ เนาะก็จะน้อยคนนะครับ ก็คือผมก็จะถ้าผมเห็นผมก็จะเอาออกนะครับ ก็หน่วยผมก็จะรับเฉพาะคน Active ก็จาก 75 คนหน่วยผมเวล 16 ก็จะมี 74 คนนะครับที่ Active แสดงว่าใน 208 คนนั้นอยู่ในหน่วยผมไปแล้ว 74 ก็แปลว่าอีกประมาณ 140อีกประมาณ 140 คนก็จะกระจายไปอยู่กัน ที่หน่วยอื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ ก็เป็นบอก trick ทุกคนให้ดูนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวกิลอะไรเงี้ยเนาะคนที่เป็นหัวหน่วย หัวหน้าหน่วยอะไรเงี้ย ก็จะได้คำนวณนะครับ การรับคนได้ถูกหรือคำนวณปริมาณคนในเซิร์ฟเวอร์เราได้ถูกจะได้ มีศึกแย่งชิง <laughs> แย่งชิงคนเล่นในเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วผมเพิ่งมานึกขึ้นได้นะฮะ ผมก็เลยมาบอกคนในหน่วยว่าวิธีการดูมันดูตรงนี้นะอะไรเงี้ย หน่วยผมก็คุยเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยปนกันไปนะ คือเราจะรับแต่คนไทยไม่ได้แล้ว เพราะว่าปริมาณคนมันน้อยมาก เราก็ต้องรับคนต่างชาติละอะไรเงี้ยเข้ามานะครับ ก็ถ้าใครอยู่เซิร์ฟเวอร์ 13 นะครับ แล้วสนใจอยากเข้าหน่วยผมเนี่ย ก็เข้ามาได้นะครับ ก็ในหน่วยผมก็อย่างที่เห็นเนาะ ก็คือ Active หมดทุกคนนะครับ ก็ยังเป็นคนที่ Active หมดทุกคนนะครับ เนี่ยออนไลน์ 2 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 14 ชั่วโมง 46 นาที 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง อะไรเงี้ย ก็คือในบรรดา 70 กว่าคนเนี่ย active แล้วหน่วยเวลหน่วยก็เวล 16 เนาะ ก็ไม่น้อยนะครับ ก็สามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษเราก็คุยกันได้หมดนะครับ มันมีปุ่มแปลภาษาเนาะ ก็นะครับ ก็ให้ทุกคนไปสังเกตได้นะครับ และอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใคร คือผมอะตอนนี้ผมมีอยู่ 141 เหรียญ กิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับ ผมนึกไม่ออกว่าผมอะจะแลกเป็นอะไรดีนะครับ ผมยังคิดไม่ตกเลยนะครับ เพราะตัวละครนะผมมีหมดแล้วนะครับ ป้าเอ๋ยผมก็เชื่อว่าทุกคนก็มีหมดแล้วตัวละครอะ ผมตัวละครในกิจกรรมนี้นะครับ แต่ผมก็คิดไม่ตกว่าผมจะแลกอะไรดีนะครับ ก็ถ้าใครรู้นะครับ หรือใครมีข้อแนะนำนะครับ ก็ แนะนำมาได้นะครับ ว่าเอ๊ะจะแลกเป็นตัวละครพวก SSR ดี หรือว่าจะแลกเป็นเศษแดงดี หรือจะแลกเป็นอะไรดีนะครับ ก็คอมเมนต์ในคลิปมาแนะนำผมได้นะครับ ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะแลกอะไรดีนะครับมีอยู่ 141 เหรียญเนาะอ่ะก็วันนี้ก็มาเท่านี้ครับ แค่มาแนะนำนะครับ วิธีการดูคนจำนวนคนในเซิร์ฟเวอร์ที่เราที่ยังเล่นอยู่นะครับ ก็สามารถมาดูได้ที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นตัวเลขประมาณการเนาะอาจจะไม่ใช่เป๊ะๆก็เป็นตัวเลขประมาณการนะครับ ก็ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับเนี่ยกิจกรรมนี้เหลืออีก 7 วัน ทุกคนสามารถไปตรวจสอบเอาวันสุดท้ายก็ได้ถ้าเอาแบบอยากแบบให้ชัวร์เนาะว่าแบบเฮ้ยมีคนเล่นตัวเลขเอ้ยมีคนเล่นประมาณกี่คนก็ไปตรวจสอบเอาวันท้ายๆก็ได้ตอนนี้ผมมาตรวจสอบตอนที่กิจกรรมมันยังเหลืออีก 7 วันนะครับก็อาจจะยังมีคนที่ยังไม่ได้เล่นอยู่ อาจจะมีคนที่แบบเฮ้ยรอเล่นทีเดียวเลยอะไรเงี้ยอาจจะมีคนประเภทนั้นอยู่ก็ได้นะครับ ที่ ที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมเนาะอันนี้ผมก็รีบมาตรวจสอบก่อนนะครับก็โดยคร่าวๆก็208คนนะครับอาจจะมีมากกว่านี้ที่มาเล่นเข้ามาแต่ว่า208คนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะออนทุกวันถูกปะก็อาจจะบางคนก็อาจจะ3วันออนที2วันออนทีเงี้ยพอดูจากแต้มชิงสมบัตินะครับก็คือแต้มกุญแจเนี่ยบางคนก็น้อยแบบน้อยผิดปกตินะครับซึ่งไม่น่าน้อยขนาดนั้นเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยพลังของแต่ละด่านเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับพลังของเรา คือมันไม่ได้เกี่ยวครับว่าคนพลังมากจะทำให้ผ่านด่านได้มากกว่าไม่ครับมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเท่านั้นครับแต่ถ้าเป็นพลังของบอทนะครับก็จะขึ้นอยู่กับพลังก็จะขึ้นตามพลังของเรานะครับ เนาะก็คือคนที่พลังสูงก็จะเจอบอทที่พลังสูงเหมือนกันคนที่พลังน้อยก็เจอบอทที่พลังน้อยเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขมากกว่าครับว่าคนนั้นจะผ่านไม่ผ่านแต่คนที่เล่นเพียงแค่ 2-3 ด่านแล้วไม่เล่นต่อเนี่ยอันนี้ก็น่าคิดแล้วเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอที่คุณจะเล่นได้แค่ 2-3 ด่านเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าเงื่อนไขมันง่ายมากครับเงื่อนไข มันไม่ได้ยากมากนะครับยกเว้นไอ้เงื่อนไขที่ยากคือเงื่อนไขตรงที่บังคับเป็นตัวละครนั้นๆแล้วเราไม่มีอันเนี้ยคือยากนะครับ เนาะก็สามารถมาเช็คได้นะครับรายการด่านผมก็ มันสามารถดูย้อนหลังนะครับบางคนแบบไม่รู้นะครับก็สามารถมาดูนะครับว่าใครผ่านด่านนี้ยังไงใช้ตัวละครอะไรอันนี้ก็มาแนะนำนะครับ โอเค ครับก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแนะนำเนาะวิธีการดูนะครับเผื่อใครไม่รู้เนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์คลิปผมด้วยนะคะขอบคุณมากครับผม